รับทุกท่านในช่วงเช้าวันนี้เข้าสู่ช่อง SET Zoom In นะครับแล้วก็เราจะเริ่มต้นรายการในแต่ละวันที่ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการนะครับด้วยรายการ Hello SET Zooom In ครับเพื่อมาทักทายอรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับเตรียมความพร้อมกันก่อนที่ สิบโมงเช้าตลาดหุ้นไทยจะเปิดนะครับ รายการแรกของวันเราก็จะนำเสนอทั้งภาพความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนที่ผ่านมาปัจจัยข่าวสารแวดล้อมแล้วก็อาจจะแนะนำในเรื่องของประเด็นที่รายการ Set Navigator ภาคเช้าเนี่ยจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนคือเนื้อหาเราอาจจะไม่ได้ลงดีเทลเยอะนะครับแต่จะฉายภาพกว้างๆให้เห็นก่อนครับว่าวันนี้เตรียมเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังให้กับนักลงทุนเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการลงทุนให้กับทุกท่านบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเรื่องของการลงทุนก็อยากเชิญชวนนะครับติดตามช่อง SET Zoom In Zoom มี โอ สาม ตัวนะครับเป็นช่องใน YouTube นะครับตอนนี้เราออกอากาศเฉพาะใน YouTube เท่านั้นนะครับก็ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมช่องทางอื่นหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับช่วงนี้จะมีเฉพาะ YouTube ก่อนก็เชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมติดตามรายการเราทุกวันทำการที่ตลาดหุ้นไทยเปิดนะครับก็ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเรื่อยไปจนถึง หกโมงเย็นมีหลากหลายพิธีกรหลากหลายรายการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมานำเสนอเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อเรื่องการลงทุนของทุกท่านนะครับ เอาละครับไปดูกันที่ตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมากันสักหน่อยดีกว่านะครับตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยดัชนีพอจะยืนบวกได้สำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แต่ NASDAQ เริ่มติดลบแล้วนะฮะ หุ้นอเมริกาสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาจากความคาดหวังมากยิ่งขึ้นเรื่องการเจรจากันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนแต่จริงๆก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าท่าทีที่อ่อนลงของทางฝั่งสหรัฐคนก็เลยเชื่อว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดก็คงจะมีการเจรจากันแหละนะฮะ แต่ข่าวดังกล่าวก็เริ่มหมดแรงไปแล้วเพราะว่าการเจรจาก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นสักทีและในทางกลับกันนะครับเมื่อวานนี้เริ่มเห็นทางฝั่งของจีนเนี่ยพยายามจะไป หาแนวร่วมนะครับล่าสุดทางรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเนี่ยเขาไปพูดคุยในเวทีบริกนะครับบริกเนี่ยก็จะรวมประเทศ Emerging Market ใหญ่ๆบราซิลรัสเซียอินเดียจีนเซาท์แอฟริกานะครับ จีนออกมาเรียกร้องครับว่าเฮ้ยพวกเราเนี่ยควรจะต้องมาร่วมมือกันแล้วก็ไม่ต้องไปทำตามสิ่งที่สหรัฐอเมริกาขอไปซะทุกอย่างนะครับอเมริกาเรียกร้องจะขอขึ้นภาษีเรียกร้องให้ทุกประเทศเข้ามาเจรจากับฉันเนี่ยทางฝั่งจีนก็ตอนนี้พยายามจะหาแนวร่วมบอกว่าเรามาร่วมมือกันและต่อสู้กับอเมริกาน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับก็ยังเป็น noise เป็นความปั่นป่วนที่เข้ามากระทบกับตลาดเป็นระยะระยะ แต่สัปดาห์นี้หลายคนจับตามองไปที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับเดี๋ยวจะมีการประกาศออกมาหลายตัวเช่นเดียวกันกับผลประกอบการด้วยถ้าไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของดัชนีนะครับเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับถ้าไปดูกราฟรายวันเนี่ยเราจะเห็นครับว่าอเมริกานะครับเปิดตลาดมาแล้วก็ร่วงลงไปแล้วค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับเป็นรูปแบบตกท้องช้างอย่างนี้เลยนะฮะลงแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมานะครับมาปิดได้ในแดนบวกนิดหน่อยในช่วงท้ายๆของการซื้อขายเท่านั้นเองนะครับดัชนีโดยรวมถือว่าค่อนข้างทรงตัวซะมากกว่าเดี๋ยวไปดูกันต่อครับที่ดัชนีทางฝั่งยุโรปบ้างเยอรมันนะครับเมื่อคืนนี้ก็บวกนิดเดียวครับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อังกฤษก็ทรงตัวนะครับเรียกว่าไม่บวกดีกว่าบวกแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝรั่งเศสนะครับบวกได้ครึ่งเปอร์เซ็นต์บวกเยอะหน่อยส่วนเช้าวันนี้ที่เอเชียแต่ละตลาดจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นนี้โดยรวมก็ถือว่าค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาได้เรื่อยๆเลย ล่าสุดเช้าวันนี้ญี่ปุ่นก็บวกต่ออีก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ออสเตรเลียนะครับบวกได้ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จีนก็ทรงตัวนะฮะบวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นฮั่งเส็งฮ่องกงวันนี้บวกได้เยอะหน่อยขึ้นมา ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเกาหลีใต้บวกไป ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอินโดบวกนิดเดียว ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งของตลาดหุ้นอินเดียยังไม่เปิดนะครับ ฟิลิปปินส์นะครับล่าสุดเห็นตัวเลขอยู่ติดลบนิดครับ อยู่สัก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวียดนามนะครับติดลบอยู่ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือภาพความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศที่เรานำมาฝากกันในช่วงเช้านี้นะฮะ เดี๋ยวรายการของเรานะครับ Set Navigator ช่วง สิบโมงเนี่ยเดี๋ยวมีหลากหลายประเด็นอยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับทั้งข่าวสารในประเทศต่างประเทศเดี๋ยวลองไปไล่เรียงกันว่ามีเรื่องอะไรนะครับ หลายท่านน่าจะได้ยินข่าวแล้วว่าเกิดไฟฟ้าดับนะครับที่สเปนแล้วก็ลามไปยังหลายประเทศเลยโปรตุเกสนะครับแล้วก็ประเทศแถวๆนั้นเบลเยียมเนี่ยก็โดนผลกระทบไปนะครับเห็นว่าคน ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านคนนะครับอาจจะได้รับผลกระทบอ่าแล้วก็ดับมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับจนถึงตรงนี้เนี่ยดับมาเป็นสิบชั่วโมงแล้วนะครับ อ่าก็เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์กันบางคนบอกว่าเป็นเพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือบางคนก็ยังเชื่อว่าเป็นการโจมตีทางไซเบอร์จากผู้ไม่หวังดีนะครับยังไม่ได้ข้อสรุปเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันสั้นๆเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีมุมมองของคุณเรย์ ดาลิโอนะครับซึ่งเป็น นักลงทุนระดับเกจิเลยหลายคนชื่นชอบมุมมองของเขานะครับ คุณเรย์ ดาลิโอเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของสงครามการค้าแล้วก็เนื้อหาหลักใหญ่ใจความเดี๋ยวผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังว่าคุณเรย์ ดาลิโอเนี่ยพูดถึงอะไรบ้างนะครับผมเกริ่นก่อน คุณดาริโอบอกว่าไม่ว่าการเจรจาการค้าจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรจะได้ข้อสรุปแค่ไหนนะครับทางคุณดาริโอบอกว่าโลกตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วคือแต่ละประเทศจะรู้แล้วว่าอเมริกากับจีนจะมีปัญหากันและทุกประเทศต้องพยายามหาทางรอดของตนเองด้วยการลดการพึ่งพาทั้งสองประเทศนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามุมมองของคุณดาริโอเนี่ยมองว่าโลกจะเปลี่ยนไปในแบบไหนนะครับโอกาสที่เปลี่ยนไปในทางดีในทางแย่เนี่ยจะออกมาในลักษณะใดบ้างก็เดี๋ยวมาคุยกันนอกเหนือจากนี้ก็มีอีกหลากหลายประเด็นข่าวนะครับมีเรื่องของหุ้นกู้ที่ขอยืดระยะเวลาการ จ่ายคืนเงินจ่ายดอกเบี้ยด้วยนะครับเดี๋ยวก็มาอัปเดตประเด็นนี้ส่วน Thai Market Insight วันนี้ผมก็จะคุยกันกับนักวิเคราะห์นะครับคุณจิตราอมรธรรมมาประเมินสถานการณ์พรุ่งนี้จะมีการประชุมกนง.นะครับเบื้องต้นก่อนหน้านี้เคยคาดกันว่าโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยเนี่ยมีอยู่แต่ดูเหมือนว่าเวลายิ่งผ่านไปสถานการณ์ดูเหมือนว่าตลาดตอนนี้คิดว่าโอกาสจะลดดอกเบี้ยมีไม่เยอะละแบงก์ชาติอาจจะขอชะลอแล้วก็ไปลดดอกเบี้ยรอบหน้ากันแทนแบบนี้จะกระทบกับตลาดหุ้นไทยมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงประกาศผลประกอบการด้วยยังพอมีโอกาสให้ทำกำไรอะไรอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ส่วน Stock of the day เดี๋ยววันนี้คุยเรื่องตัวโอสถสภาหรือว่า OSP กันนะครับนักวิเคราะห์ของเรามองนะครับในเชิงบวกแล้วก็มีโอกาสการลงทุนในหุ้นโอสถสภาด้วยแต่จะเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมถึงมองว่าโอสถสภามีโอกาสที่จะเติบโตได้ในช่วงนี้เดี๋ยวก็มาพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันนะครับวันนี้คุยกับคุณธนวิทย์บุญชูวงศ์นะครับจากบล.พาย ส่วน DR Zoom In ครับวันนี้จะไปคุยบริษัทใหญ่ อย่าง บี วาย ดี บี วาย ดี ของจีนนะฮะที่เขาทำรถไฟฟ้า ทุกวันนี้ก็ขายไปทั่วโลกนะครับบ้านเราเองเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาทั้งงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ สองสาม ปีที่เขาเข้ามาทำตลาดเนี่ยก็ขายได้เป็นอย่างดีนะครับที่จีนเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งมาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหุ้น บี วาย ดี นะครับอ่ะอย่าไปสับสนกับ บี วาย ดี ที่เป็นโบรกเกอร์ในเมืองไทยนะครับ บี วาย ดี จีนนะครับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าผลิตแบตเตอรี่เนี่ยน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็ลองมาติดตามกันได้วันนี้ผมจะคุยกับทางคุณพสุทธิ์โถมนาการนะครับจากบล.ดาโอเดี๋ยวมีข้อมูลมาฝากกันนะครับแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมดูจากเสื้อผมนะครับธรรมะทำดีนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงฉลองครบรอบห้าสิบปีของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้เราก็มีการจัดกิจกรรมธรรมะทำดีด้วยนะครับเรียนเชิญท่านพระอาจารย์ชยสาโรนะครับมาเทศท่านไหนสนใจอยากมาร่วมงานยังเดินทางมาทันนะครับสำหรับท่านที่อยู่ไม่ไกลนักอยู่ ในกรุงเทพเนี่ยมาที่อาคารตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยได้นะครับนอกเหนือจาก ธรรมะจากท่านพระอาจารย์ชยสาโรแล้วเราก็จะมีการออกบูธนะครับของวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือว่าหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับให้ทุกท่านได้ เลือกซื้อสินค้าที่ผลิตจากชุมชนนะครับในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเราก็เลยชวนทุกท่านนะครับมาร่วมทำดีกันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับไม่ต้อง จัดอะไรแบบ ยิ่งใหญ่มากนะครับหรือว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับแล้วเปลี่ยนมาทำความดีกันดีกว่าส่งเสริมธรรมะส่งเสริมผู้ที่ต้องการโอกาสส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีใครสนใจนะครับเรียนเชิญที่อาคารตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยได้นะครับหรือว่าถ้าท่านไหนอยากฟังธรรมะจากท่านพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวมีข้อคิดข้อสรุปอะไรเดี๋ยวรายการเราจะพยายามเอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ติดตามไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะส่งคุณผู้ชมไปติดตามรายการนาทีลงทุนที่ออกอากาศพร้อมกันนะครับระหว่างช่อง SET Zoom in ของเรากับทาง เอ็ม คอท แล้วก็ สิบโมงตรงเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ Set Navigator ในภาคเช้าในเวลาที่ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการครับ